โปรโมชั่นวันนี้มา 3,500 บาทแม่ โคตรดี
มางานเด็กค่ะสเวตเตอร์ hood เด็ก ลื้อเลย
ขออนุญาตป้นน้ำหนึ่งหน่วย
ลูกค้างานแบรนด์ติดแน่นอนอยู่แล้วนะงานญี่ปุ่น
อันนี้คือเรายังไม่ได้ไลฟ์ปล่อยโปรเลยใช่ไหม
ใช่ยังไม่ได้ไลฟ์เลยเนี่ยไลฟ์ครั้งแรกเพราะว่าของเพิ่งมา
เอาดีๆแม่ที่อื่นเขา clearance เขาเคลียร์สต็อกกัน ทางนี้คือเติมของก่อนเพราะว่าหนูเชื่อว่าแม่ๆบางคนก็คือแบบ ฉันจะเอาผ้าไปขายแกจะรีบไปไหนอะ
ใช่ คือไม่ มันได้งานเด็ดมาด้วยไงตัวเนี้ยมันน่า
นี่ งานเด็กนะคะพี่ๆค่ะราคาหนูถ้าหนูจำไม่ผิดราคาตัวนี้จะอยู่ประมาณ 5,500 5,500 5,900 5,900 บาทโกด316
5,500 แม่เช็คราคาได้
เช็คราคาได้นะและหน้าเว็บไซต์ตอนนี้ก็น่าจะเป็นราคา 59 อยู่ลูกค้าวันนี้เอามาจัดโปรโมชั่นให้เป็นสเวตเตอร์
อุ้ย
hood ของเด็กล้วนๆเลยนะคะเนี่ยจริงๆขายยาวได้ถึงมกรากุมภาเลยลูกค้าอากาศเย็นๆแบบนี้
ส่วนใหญ่อ่ะมันจะชอบเป็นสเวตเตอร์รวม
เนี่ย
คอกลมรวม hood รวมกางเกงแต่อันนี้คือคัดแบบ
รวมกางเกงมา
hood ล้วนแม่แล้วราคา 3,500 โคตรจะถูก
อุ้ยน่ารักอันนี้เป็นเสื้อล้วนนะแม่กระสอบเสื้อสเวตเตอร์ล้วนไม่ปนกางเกงนะของเด็กเอามาจัดโปรให้ลูก90 โล 3,500 บาท วันนี้ลูกรีวิวให้ส่งฟรีด้วยและลูกใหม่เรามีอยู่กี่ลูกเนี่ยตัวเนี้ย
ให้ส่งฟรีจ้ะ เช็คให้หน่อยดิ
มีกี่ มีแค่30
อุ้ย และอะไรที่เป็นร้อยวะจำไม่ได้แล้วลืม
ขอกลมมาดิ
คอกลมน่าจะร้อย
วิแม่หนูไม่ได้ดูแบรนด์ให้เลยหนูขอโทษ
อุ้ยแม่มีแค่30เอง ตัดเหมาเลยไหมเอาไปขายหนาวนี้
แม่ตัวโปร แม่ใครจะตัดเลยนะราคาโปร 3,500 ลูกค้าอันนี้งานเด็กนะคะพี่ๆพอเห็นอยู่ไหม
แก๊ปคิดจ้ะ
แก๊ปคิดค่ะเป็นงานสเวตเตอร์ hood นะใครไม่อยากได้กันหนาวแบบหนาเกินนะคะอันนี้ feel แบบใส่ไปโรงเรียนก็ได้ใส่ไปเที่ยวก็ได้
ขายดีแน่นอนนี่อะฟิลล่าเด็ก
ลูกค้าผ้านี่ประมาณนี้ ไว้คุมแบบกันแดดกันอะไรได้ด้วยฟิลล่าแบรนด์ยังมีค่ะ
โปโลเด็ก
แบรนด์มีอยู่แล้วแม่เพราะว่าตัวนี้กระสอบญี่ปุ่นเอามาจัดโปรนะ 5,900 ไม่ขายขาย 3,500 นาทีทองโคตรโคตรแต่บอกเลย
แบรนด์ฉ่ำแน่นอน อุ้ย
ทางนี้แอบเสียใจเพราะว่าเปิดช้าไปนิดนึง <laughs> เปิดช้าไปนิดนึงแม่
งานสวยแต่ว่าลูกค้ามันของมันเพิ่งลงจริงๆแล้วมันขายไม่ทัน
30 ลูกอ่ะหนูขอให้หมดภายในคืนนี้ได้ไหมเพราะว่าหนูจะส่งของพรุ่งนี้เลย
แม่หนูอยากให้แม่เอาให้แม่ลองเพราะว่ามันสวยจริง
หนูอยากให้เอาอ่ะ น่าจะประมาณ 400-500 ตัวเนี่ยแม่ 400-500 ตัวต้องได้เห็นไหมเนี่ย MLB เนี่ยอย่างเงี้ย
โรงงานอ่ะไม่ยอมปล่อยเลยนะราคาที่หนูจะมาขาย 3,500 หนูต่อเขาก็ไม่ให้นะแต่หนูสั่งเขาเยอะแบบเยอะมาก3ตู้ ก่อนปิดปีใหม่เขาก็เลยอุ้ยให้
อุ้ยดูเห็นไหมของเด็กแม่เด็กเล็กเด็กโตได้หนูบอกเลยโคตรดีเอานะ30 ลูกแม่ดูไลฟ์หนูวันนี้แล้วรีบเลยนะคะ F แล้วมาเอาของหน้าร้านพรุ่งนี้ก็ได้เปิด9 โมงแม่ดู
ถ้าไม่ใช่ราคานี้ลูกค้าหาที่อื่นไม่ได้ลูกค้าหาได้ที่หนูแน่นอนขิงอะ
ชินจัง แม่เอาดีๆตั้งแต่ C6 แล้วปะ
ใช่
ตั้งแต่มังกี้ C6 แล้วไม่มีใครบ้าไม่มีใครบ้าขายราคานี้
ลูกค้าไม่กล้าซื้อ C6 อะราคาตลาดอยู่ตั้งเท่าไหร่เขามาเจอหนูแล้วแบบว่าไม่กล้าซื้อทำไมถูกขนาดนั้น
อู้สวย
ลูกค้า หนูดิวเยอะ
อุ้ยบอสนี่แก๊ปคู่กันเลย
มันอยู่ที่การต่อรองกับโรงงาน
เอาแม่เดี๋ยวหนูปล่อยรหัส CF ลูกใหม่ก่อนนะอันนี้เป็นรหัสโกด316เป็นสเวตเตอร์ hood เด็กนะคะ hood ของเด็กล้วนๆเลยนะเป็น
ปูม่า
hood ล้วนไม่ปนกางเกงลูกค้าไม่ปนกางเกงเลยเสื้อล้วนใครอยากจับราคาเสื้อเอาไปยกลูกโปรโมชั่นวันนี้
แม่ไม่เอาวันนี้เปิดมาปีใหม่หนูว่าของหมด
หมดแหละเชื่อหนูเพราะว่า
อุ้ยนี่
ถ้าแม่หลายๆโกดังดูอยู่นะรอตอดแน่นอนใช่รอตัดไปลงร้านแล้วเป็นราคาเต็ม
ไนกี้ เดี๋ยวเขาตัดไปลงร้านแน่นอน
5,900 อ่ะเป็นราคา 59 แน่นอนแม่เจอราคานี้แน่นอน
อันนี้มันตัวอะไรนะ
วันนี้ 3,500 ใครเอาแบบเบตตี้บุ๊บนี่ลูกค้าเนี่ยลิขสิทธิ์การ์ตูนญี่ปุ่นแม่คัดได้อยู่แล้วนะคะหัวหางกลางผ้าแล้วแต่รวมไปเหมือนเดิมนะคะงานเด็กประมาณตีสกประมาณ500
โคตรเยอะ ลูกรีวิวยังไม่ไปนะคะลูกค้าเดี๋ยวหนูปล่อยรหัสลูกใหม่ก่อนนะ
แม่ ปล่อยรหัสลูกใหม่ก่อนนะเดี๋ยวหนูขายลูกใหม่ก่อนลูกใหม่5,900ไม่ขายนะ
5,500ไม่ขาย
ขาย 3,500 บาท ลูก
90 กิโล
ไม่รวมค่าส่งนะไม่รวมค่าส่งนะแม่นะ
มารับได้นะแม่มีแค่30ลูกนะจ๊ะ
มีแค่30แม่เอา2เอา3พ่วงไปเลยได้ขายยาวๆเผื่อช่วงปิดปีใหม่ขายดีอะ
ขายดีแน่นอนตัวเนี้ย
เผื่อขายดีแม่แล้วโกดังหนูเปิดถึงแค่วันศุกร์นี้แหละ
แล้วปิดยาวเลยหนูขอไปพักจนถึงเปิดอีกทีวันที่6
<laughs> อุ้ย Converse สวยอะลูกใหม่รหัส CF
อ่ะรหัสลูกใหม่นะ
ดู
เท่ากับ5เท่ากับ10มาได้เลย
ลดนะ
ลูกใหม่บอใบไม้45ค่ะ บอใบไม้45ลูกค้าไปคัดแบรนด์เอาแล้วเป็นฮูดล้วนๆไม่ปนกางเกงเลยนะ
Baby Doll นี่
ไม่ปนคอกลมด้วยคอกลมเขาก็ทำแย่อีกนะ
นี่ Baby Doll
นี่
นี่ Baby Doll งานปัก
ลูกค้าบางตัวมันเป็น Uniqlo นะแต่ไม่ได้ดูให้อย่างอันนี้ก็ Uniqlo
อยู่เยอะ
เนี่ยมิกกี้เมาส์
แบรนด์เยอะดิสนีย์เยอะ Gap นี่ออกอันนั้นเลยลูกค้า Baby Doll แบรนด์เด็กนะซิปหน้าสวมหัวเอาเลยนะคะมีเมื่อกี้ว่าขุยเยอะไหมขุย
ตีให้สภาพดีมากลูกค้า
อันนี้หนูว่าสภาพโคตรดีเลยนะ
โคตรดีถ้าไปงานญี่ปุ่นอะ
สภาพโคตรดีเลย ใช่ถ้าเทียบกับงานเกรดญี่ปุ่นป้ายอื่นๆนะหนูว่าตัวนี้โคตรดีแม่
ขุยมันก็อาจจะมีนะแต่ว่า
มันคือ
น้อยอะ
ถ้ามันเป็นในราคา 5,900 อ่ะหนูก็มองว่า
ใช่ลูกค้าถ้าเป็น 5,000 กว่า
ขุยมันประมาณหนึ่งแต่วันนี้มาในราคา 3,500 พี่หนูบอกเลยพี่แทบจะคัดขุยแม่งไม่ต้องไปทำเลยเอาหัวขายอย่างเดียวพอจริง
เอาจริงถ้าราคาเนี้ยลูกค้าได้ขุยไปลูกค้าทิ้งยังไม่ขาดทุนเลย
ใช่ทิ้งไม่ขาดทุนเลยพี่นะคะเหมือน feel แบบ อะไรอะปนกางเกง 2,900 นี่หนูบอกพี่ปนกางเกงอะเนื้อยังไม่ดีเท่านี้เลยอะ
ใช่
คัดเหลือเสื้อ
ใหม่อันนี้ใหม่กว่า KWE 312
คัดเหลือเสื้ อคัดเหลือเสื้อแค่ครึ่งเดียว 2,900 อะนึกออกปะ เนี่ยอันเนี้ยมาเอาเลยแม่เสื้อล้วนเสื้อล้วนนะคะฮูดล้วนด้วย
มา
นะคะใส่คุมเลย
แก๊ปค่ะ
บ45เนาะพี่สาวพิมพ์มาได้เรื่อยๆเลยค่ะบอใบไม้45แล้วก็นะคะใครที่อยากให้ทันรอบส่งวันพรุ่งนี้นะคะลูกค้าคืนนี้น้องๆแอดมินเก็บยอดอยู่สามารถถ้า CF ได้แล้วขอให้รวมยอดค่าขนส่งนะรวมได้เลย มา ลูกค้าเอาลูกรีวิวปล่อยรหัสเลยไหม
H&M จ้ะปล่อยเลยปล่อยเลย ลูกรีวิวส่งฟรีนะลูกค้าลูกนี้รหัส
นี่น่ารัก
CF บอใบไม้ 44บอใบไม้44จ้ะ
บอ44ค่ะนี่ Uniqlo กัน UV แม่ ยังไงก็เห็นกำไรตัวเนี้ย 3,500 ไม่มีแล้วราคานี้แม่
ราคาโคตรดีเลย
ไม่มีแล้วราคานี้มีแค่30ลูกเท่านั้นเอามาปล่อยกันให้
30ลูกหมดแล้วก็หมดแล้วลูกค้า
รีวิวไปแล้วเรียบร้อยขอบคุณค่ะใครเอาก้อนใหม่บอ45เลย นะคะบอใบไม้45เลยแม่ ของญี่ปุ่นนะ พี่ขา
ของญี่ปุ่นลุ้นแบรนด์ได้เยอะ
ลูก 4-5,000 นะปล่อย 3,500 พอนะคะเอามาเฉพาะกิจอะเอามาเฉพาะกิจมาด่วนด้วยแม่เอามาด่วนๆด้วยปล่อยราคาแบบไฟลุก
นี่ แก๊ปพีนัท เท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
มาเลยแม่20กว่าลูกตอนนี้เหลือแค่20กว่าลูกนะคะมาเลยลูกค้าบ45เอาให้ทันนะจะมาเอาเองหน้าร้านก็ได้หรือจะให้จัดส่งก็ได้คุณพี่ ได้หมดเลยรีวิวไปแล้วนะแม่กระสอบหนึ่งตีให้อยู่ประมาณ 400-500 ตัวพี่ต้องได้นะคะ 400-500 ตัวต้องได้นะโคตรคุ้มตก
ลูกนี้กำไรโคตรเยอะ
ถ้าได้500ตัวพี่ค่ะตัวละ7บาท ตัวละ7บาทแม่โคตรดีคุ้มจะตาย ปกติมันลูกละ 4,000 5,000 ไงพี่ นะคะวันนี้มาราคานี้เลยราคาแบบมาไวไปไวนะแม่นะราคามาไวไปไว MPS นะ Uniqlo นะ Gap นะนี่ Uniqlo Converse
มี Uniqlo ผูกขนด้วย
นะคะลูกค้าหัวคัดได้เลย แม่
โคตรสวย
ดูดิเด็กเล็กเด็กโตนะ ค้ากันเลย 3,500 ค่ะพี่ใครเพิ่งมาสเวตเตอร์เด็กนะ สเวตเตอร์เด็กสเวตเตอร์ hood ล้วนด้วยรหัส CF บอใบไม้45นะคะวันพรุ่งนี้มี
<laughs> สู้ชีวิต
พรุ่งนี้มีรอบส่งฮองเต
อุ๊ย้ไอ้นี่อะไรนะ
มินิม บิ๊กฟิล บิ๊กฟิล feel แบบแบรนด์วัยรุ่นนะพูม่านะแม่นะ เนี่ยแล้ววันนี้เป็น feel นี้เลยลูกค้าโทรมาก็ มีค่ะพี่ <coughs> อยู่อย่างเงี้ย มีค่ะพี่ เดี๋ยวหนูเล่นตอบแชทนะคะเนี่ยเป็น feel นี้เลยอ่ะวันนี้แม่โอ้โหอากาศเปลี่ยนคนเปลี่ยนหนูอยากให้หายไข้ก่อนไปสิ้นปีมากเลยอยากไปเที่ยวแบบไม่เป็นไข้ พี่เชื่อไหมหนูเป็นไข้แบบวันเขาดาว2 ปีติดแล้วอะไม่รู้เป็นอะไรอ๋อปีนี้เป็นวัยอาจจะแบบว่าหายเร็ว แม่เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
หายหรือเปล่า
เป็นมา2 อาทิตย์แล้วนะ ใช่เป็นมา2 อาทิตย์แล้วนะหนูสู้ชีวิต <laughs> สู้แอดพลอยสู้ชีวิตมากจริงแม่นะคะแล้ววันนี้คือแบบว่าอยากรับสายคุยกับลูกค้าตอนจะรับสายไม่เป็นไรเลยนะพอเริ่มแบบสวัสดีค่ะ sabuyorder ค่ะพอเริ่มเปิดปากพูดแม่งไอเลยแม่
Converse
นะคะขนมิงมีไหมขนมิง ขนมิงเดี๋ยวหนูเช็คให้นะแต่ว่าแทบจะไม่ค่อยเหลือนะแม่ส่วนใหญ่จะขนมิงจะหมดตั้งแต่วันเปิดจองเลย รอ5 รอ 5L
อ่ะลูกค้าจะเปลี่ยนงานีละ
ม ลูกค้ารอ 55L ด้วย จ๋าโอนได้ถึงกี่โมงพี่หมูน้อยถ้าเอาชัวร์ๆนะแม่
3 ทุ่ม
3 ทุ่ม 3 ทุ่มแม่โอนเลยลูกค้าจดค่าขนส่งนะเพราะว่าราคาที่